สวัสดีครับ มีเรื่องเล่านะครับ สั้นๆนะครับ แต่ก่อนผมขับแท็กซี่ใหม่ๆนะครับ มีชาวต่างชาตินะครับ โบกรถแท็กซี่นะครับ อ่า พอเขาขึ้นมานั่งปุ๊บ เขาก็ไม่พูดอะไรหรอกเขาคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ ผมก็เลยพอเขาเลิกคุยโทรศัพท์ผมก็เลยถามบอกว่า ผมสับสนไม่เก่งภาษาอังกฤษคำว่า I คำว่า you นะครับ I คือใคร you คือใคร you ก็คือคือเธอ I คือคือเราใช่ไหมครับอืม I เนี่ยคือเรา you ก็คือก็คือเขาแหละ ผมเลยไปถามเขาบอกว่า ปกติแล้วต้องบอกว่าอ่าอ่า where you go ถูกไหมครับ คุณจะไปไหนอะไรก็ว่าไป ผมกลับไปถามเขาบอกว่าอ่า I I น่ะ I you go <laughs> ฝรั่งเขาก็พูดภาษาไทยได้นะครับ เขาก็เลยบอกว่าอ้าวผมจะไปรู้เหรอ คุณจะไปไหน แต่ผมเนี่ยจะไปสีลมเขาว่าอย่างนั้น อ้าวพูดภาษาไทยได้เหรออ่าก็นั่นแหละ แล้วไอน่ะจะไปไอจะไปไหน ผมไม่รู้คุณจะไปไหน ผมจะรู้คุณเหรออ่าผมเนี่ยจะไปสีลมฝรั่งว่า โอ้ย <laughs> นะครับ นี่ก็สั้นๆนะครับ สั้นๆ กินๆพนาวาภาษาอีสานว่านะครับ เล่าสู่กันฟัง